ส้มมานี่ก่อน ไม่เอาได้ยังไงมามาเร็วแมวเลียเร็ว เออมาเอาปะเร็วเร็วนี่นี่นี่ ไม่เอาได้ไง เอาเปล่า เอามาเร็วมามามา หายไปไหนมาตั้งหลายวัน โอ้ยเปลี่ยนปลอกคอใหม่เหรอ เอ้ย ปลอกคออันเก่านี่ ไหนดูสิโอ้ยคิดถึงจังเลย คิดถึงชมจังเลย ปลอกคออันเก่า ปลอกคออันเก่า ก็ยังห้อยหลวงพ่อเหรียญอยู่ อาชมขนนิ่มขึ้นนะไม่มันแฮะ ไม่มันแล้ว ใช่ไหมทำไมอ่ะ ว้า ว้า
ไม่มันล่ะลูก ส่งเสียงค่อย ๆ ก็รู้อยู่ว่าบ้านเหงาต้องเงี่ยหูฟัง
จ้ะ จ้ะ ชมชมชม ชมชมชมโอ้ยจับก่อนจับก่อนเดี๋ยวจะให้กิน จับก่อนเดี๋ยวจะให้กิน <laughs> ชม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 คิดถึงเลย แม่เขาขังไว้ในบ้านเหรอแม่กับพ่อเขาขังไว้ในบ้านเหรอ อะ แม่กับพ่อเขาขังไว้ในบ้านเหรอ เอ๊ะเขาไม่ให้ออกมาข้างนอกเลยใช่ไหม โอ้ยผอมไปเลยนะเนี่ยผอมไปเลยอ่ะคิดถึงคิดถึงทำไมอ่ะมันลื่นหน้ารถใช่ไหมฮะขึ้นไปบนรถใช่ไหมฮะ ฮะ แมวขึ้นไปบนรถใช่ไหม ฮะ แมวชมขึ้นไปบนรถใช่ไหม อ่ะ อ๋อวันนี้พากลับบ้านอีกไหม ฮะอ่ะ อี เอาเอาเอาเลย ทำไมเอาล่วงเลย นี่นี่ล่วงล่วงนี่ กินให้หมดเออกินให้หมด อ่า โอ้ยชมจับหน่อย ชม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  อร่อยอร่อย ชมจับหน่อย เฮ้ย ไออร่อยอร่อยนะ โอ้โหทำไมต้องคาบถุงด้วย ทำไมต้องคาบถุงด้วย จับหน่อยอร่อยดี <laughs> คิดถึงอ่ะอุ้ยหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ย หายไปเป็นอาทิตย์เลย จมก็จับหน่อย ใช่ไหมเนี่ยถ้าไม่ได้เจอนี่ตัวเองก็ไปตะคุบวิจ๋าเขาแล้วเนี่ยฮะวิจ๋าเขาเหลือไม่กี่ตัวเอง ให้ข้าวไอ้กระบอกนึงยังไม่หมดเลยอ่ะ อืออ่ะอ่ะอ่ะ อร่อยอร่อย พ่อแม่เลี้ยงไม่ดีอ่ะเนาะเออ <laughs> โอ้ย โอ้ยอร่อยแซ่บอร่อยแซ่บอร่อยแซ่บจ้า เออ เราไปหลังบ้านกันไหม ไปที่ร่มๆเย็นๆปะแถวเนี้ยวิจ๋าเขาจะ วิจ๋าเขาจะกินข้าวนะ ชมจับหน่อยอ่ะชมจับหน่อยช่วยค้างหน่อยจิ๊บช่วยค้างหน่อย <laughs> จะไม่หลวงพ่อเหรียญ เออไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะเราเป็นพันธมิตรกันแล้วนะโอ้ยผอมไปเลยอ่ะผอมไป ชุบๆไปนะชุบๆไปนะคะ ทำไมอ่ะ ทำไม เออชมห้อยหลวงพ่อเหรียญชมให้จับแล้วเขาเป็นธรรมพันธมิตรกันแล้วพ่อแม่ปล่อยมาแล้วฮะ ชม หนี พี เอ็ม ใช่ไหม นี่ นี่ขยำหน่อยขยำหน่อยขยำหน่อย โอ้ย ฉันไม่รักเธอเท่าไหร่เลยนะเนี่ยฉันไม่รักเธอเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ถ้ารักจะปานไหนเนี่ย <laughs> ไปไปไปเล่นหลังบ้านไปตรงนี้แดดร้อนไปไป นะนะนะ นะ ไปเล่นหลังบ้านไปเล่นหลังบ้านกัน เออ เล่นหลังบ้านไง เออ ตรงนู้นพี่เขาทำงานนะ นี่ตรงนี้ นี่นี่เรานั่งกันตรงนี้แหละ เรานั่งกันตรงนี้นะเออสบายสบาย เออเย็นเย็นนะ นะชมจับหน่อยนะเออ <laughs> รักกันรักกันโอ้ยรักกัน รักกันจริงจังใช่ไหม รักกันจริงจัง ชมจับหน่อย ชมจับหน่อย โอ้ยกินเสร็จแล้วก็มีคนถูหลังให้ใช่ไหม อันนี้ไปทำอะไรมาอ๋อไม่ใช่ <laughs> หนังพับ <laughs> อันจมจับหน่อย จับแล้วจับแล้วให้จับแล้ว ชมเขาให้จับแล้ว ใช่ไหมคะชมเขาให้จับแล้ว โอ้ยหลวงพ่อเหรียญ ชมให้หลวงพ่อเหรียญ ดูหน่อย คิดถึงอะ เนี่ยเธอมาแอบขึ้นรถฉันนะ ฉันเห็นเลยเห็นว่ารอยเท้าเธออะลื่นปื๊ดอยู่หน้ากระจกเลย จำได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเท้านี้เลยเห็นไหมมอมแมมดำปิดปีเลย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมชมจำนวยชมจำนวยชมจำนวย เมื่อก่อนมีไข่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีไข่ <laughs> เมื่อก่อนมีไข่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีไข่เมื่อก่อนนี่ไข่เบ้อเร่อเลยอะไรอะไร อะไร อะไรเออแน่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 แต่ตะวันเหรอตะวันเหรอตะวันเหรอเอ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 อโดนแน่เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้โดนแน่เลย โดนจับแน่เลย โดนจับแน่เลย โดนจับแน่เลยโดนจับอือ เอาให้ง่อมก่อนจะกลับบ้านนะเอาให้ง่อมเลย จมจับหน่อยจมจับหน่อย อืม อืมจมจับหน่อยจมจับหน่อย อืมขนนุ่มมากเลย ไงแม่เขาจับอาบน้ำเหรอ แม่พ่อเขาจับอาบน้ำเหรอ วันนี้เอาขนมไปอีกไหมฮะ ชมอยากขนมไปอีกไหมฮะ อะไรโอ้โห โอ้โหยกให้เลยเหรอ เนี่ยเนี่ยยกให้เลยเหรอ ไม่สุภาพนะแบบเนี้ยเข้าใจไหมไม่สุภาพนะ หางเป็นหนอนเลย ดิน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  ดิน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 โอ้โหมันเขี้ยวจริงเลย มันเขี้ยวจริงๆเลยชมเนี่ย ชมมันเหมือนน้ำเหม่อเลยอ่ะ ชมนี่เหมือนตะเหม่อเลย เหม่อก็หน้าตาอย่างนี้แหละ ไอ้ขอดหางตรงเนี้ยเขาเขามันหักนิดนึงเอ๊ะแน่ นี่แน่ นี่แน่ แม่เธอจะช้ำใจแน่เลยแม่เธอพ่อเธอช้ำใจแน่เลยเห็นเธอมาเฟียกับฉันอย่างเงี้ย อะไร อะไรมันเคี้ยวเหรอ มันเคี้ยวฉันเหรอ ฉันน่ะมันเคี้ยวเธอมากกว่า ฉันน่ะมันเคี้ยวเธอมากกว่า ฉันก็จะเล่นกับเธอแม่บอกว่าชมมา ฉันดีใจมากเลย ชมมาเนี่ยฉันก็ดีใจมากเลย ฉันก็ดีใจมากเลยทำไมอะ ทำไม จับนิดจับหน่อยทำเป็น ทำเป็น นี่นี่ฉันไม่ได้รักเธอเลยนะ ฉันไม่ได้รักเธอเลยนะฉันรักวิจ๋าฉันนะ ฉันรักวิจ๋าฉันนะเนี่ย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 ยกเท้าเลยยกเท้าเลยยกยกเท้าเลยจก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 เลย จกพุงเลย ทำไมทำไม หือเหรอหือเหรอให้กินแล้วหือเหรอนั่นแน่นั่นแน่ นี่แน่ ไหนดูสิไหนดูสิ โอ้ทำไมเท้าเป็นแผลล่ะคะ อ่ะอ่ะไม่เอาไม่กัด อืม นะ ไม่กัดไง บอกแล้วไงไม่กัดไงไม่เอานะไม่เล่นเล่นแล้วไม่กัดนะ เล่นไม่กัดนะเข้าใจไหม ไม่เอาไม่ตะปบนะ เข้าใจไหม ไม่ตะปบกันนะเราเป็นพันธมิตรกันแล้วไง เข้าใจไหม เห็นหนูไหมเจอหนูยัง ช่วยจับให้หน่อยจี มันมาแอบกินกล้วยน่ะนั่นแหละมันมาแอบกินกล้วยมาแอบกินกล้วยแอบกินกล้วยแอบกินกล้วย <laughs> เล่นอย่างนี้ไม่เอานะเล่นอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเล่นแรงไม่เอานะ เล่นเบาๆนะอย่า อย่าเลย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 เล่นเบาๆนะเล่นเบาๆนะ เล่นเบาๆนะเล่นเบาๆนะเล่นเบาๆนะโอ้ยคันคัน คันคัน นี่ตีตีตีมันเลยโอ้โหตีมันเลยตีมันเลยตีมันเลย อืมตีตูดมันเลยตีตูดมันเลย อืมตีตูดมันเลยตีตูดตีตูดนวดเหรอนวดเหรอนวดตีตูดตีตูดตีนี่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  อะไร อะไร กินไหม กินหางตัวเองไหม กินหางตัวเองไหม นี่แน่ ตีเลยตีเลย บอกไม่เล่นอย่างนี้ไม่เล่นอย่างนี้ ไม่เล่นอย่างนี้เข้าใจไหม เออ ถูไปถูมา ก็มีแต่ฝุ่นเหมือนกันแฮะ ขนนี่ร่วงเลยนะ เนี่ยตีนดูสิตีนเป็นแผลเลย ดูคาง จกกระปุก <laughs> ดูคางจกกระปุก จกกระปุกเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยจกกระปุกเนี่ยดูหางมันดูหางมัน อืมดูหางมันดูหางมัน ติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กจับ จับเลย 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 อืม อะไร ทำไมทำไม ยกเท้าให้เหรอยกเท้าให้เหรอนี่ชมจับหน่อยชมจับหน่อยชมจับหน่อยนะชมจับหน่อยชมจับหน่อย นี่แน่ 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 อะไร ทำไมอ่ะโอ้ยก็รักอยู่รักรักรัก ก็รักอยู่แต่รักน้อยกว่าวิจ๋า อืมรักอยู่แต่รักน้อยกว่าวิจ๋ามากเลย อืมเห็นไหม บอกแล้วว่ารักน้อยกว่าวิจ๋า รักน้อยกว่าจริงๆวิจ๋าฉันหายไปหมดเลยเธอนั่นน่ะเธอมาแอบกินวิจ๋าฉัน แล้วเธอจะรักฉันบ้างไหมเนี่ยฮะ ชมชมจับหน่อยนะเธอจะรักฉันบ้างไหม บอสที่จะรักตัวสั่นเลยเวลาเห็นฉันนะบอสอะ ว่าจะแนะนำให้รู้จักบอสไม่รู้ ไม่ไม่ไม่เจอสักทีนะ นี่แน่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 เอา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 เลย เอาเลย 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 จับแล้ว จับจับแล้ว จับแล้ว เอาตกนะ ตกตกนะ เอา กัดได้เหรอ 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 เอาเอา เอากัดได้เหรอ อุ้มมาแล้ว อุ้มมาแล้ว เอ้ย มีนมด้วย ชอบมีนมด้วยชอบมีนมด้วย นี่แน่ นี่แน่ เมื่อวานเจอกะทิด้วย กะทิอยู่ปากอยู่อยู่กลางซอย กะทิก็มอมแมมเหมือนเธอนี่แหละ แต่กะทิสีขาวอะ สีขาวจะมอมแมมไปหมดเลย สีขาวนี่จะมอมแมมไปหมดเลยอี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  อี หน้าตาเหมือนชมอะ เหมือนชมเหมือนไอ้ขอด คิดถึง แมวขอดนั้นเล่นซ่อนแอบได้ด้วย แมวส้มเล่นเป็นไหม แมวส้มจับหน่อยนี่เล่นเล่น ซ่อนแอบเป็นไหม เล็บยาว เขาไม่ได้ตัดเล็บ ยกทำไม ยกตีนให้เลยเหรอ ยกตีนให้เหรอ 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 ไอ้แน่แน่แน่ แน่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  อะไร นกเหรอ เอ้ยปูลูเขาไม่ให้จับหรอก ปูลูเขาไม่ให้จับหรอก มองเฉยๆก็พอนะ นะ มันกินไม่ได้หรอก นี่ เมื่อกี้ไง อิ่มแล้วไง กิน กินไปแล้วอะ กินแมวเลียไปแล้วอะ กินแมวเลียไปแล้ว อิ่มแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องเล่นหรอกนะ เออ วิจ๋าปูลูมันไม่ต้องเล่นมันหรอก ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองเลย ไม่ต้องมองเลย ไม่เอา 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 ถ้าจะทำอย่างนี้ไปบ้านเธอไปมองอยู่บ้านเธอนู่น เออ ไปมองอยู่บ้านเธอนู่น แหม เห็นนกนี่เป็นไม่ได้เลย เห็นนกนี่เป็นไม่ไม่ได้เลย อย่านะ อย่าตะปบนะ อย่าตะปบนะ โกรธนะบอกให้นะอย่านะ โกรธนะ ไม่ให้เล่นด้วยนะ มอง มองนก <laughs> ไปเลยยะ ทำไมมองหน้าเซ็งเลย เออเซ็งเลย เซ็งเลย เซ็งเลยเซ็งเลยเซ็งเลยอืม กินเสร็จแล้วกลับบ้านไปเลยนะ กลับบ้านไปเลย หืม ชมจับหน่อยกลับบ้านไปเลย ชมจับหน่อยกลับบ้านไปเลย ไม่ต้องไปหน้าบ้านเลย เออ เห็นไหม สวัสดีสิ สวัสดีเป็นไหมหืม สวัสดีนะ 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 อืม ก็บอกแล้วไงว่าคิดถึงอ่ะ ไม่มาหลายวันงั้นก็ให้ ให้เฟียนานๆหน่อยสิ ให้จับได้นานๆหน่อย ให้จับได้นานๆหน่อย เอาแล้วจะเกาคางให้ไง เกาคางให้หน่อย โอ้ หาหวีไม่เจออ่ะ หวีที่แปรงขนน่ะ เคยซื้อมาแล้ว เอาเมื่อก่อนนี้มีแมวพันธุ์เปอร์เซียมาเหมือนกัน อืม บ้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามแหละ แต่ตอนนานแล้วอะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว เขาเลี้ยงระบบปิด ไม่รู้มันหลุดมาหรือว่ายังไง เนี่ย ก็ตีสนิทแบบนี้แหละ ก็ตีสนิทแบบนี้แหละ อืม หลับจ้ะ หลับหลับ หลับไหมไหม หลับใช่ไหม ส้มจับหน่อย หลับเลย หลับเลย เดี๋ยวกลางคืนก็ค่อยไปเล่นกับพ่อกับแม่นะ กลางวันเนี่ย เออ ให้ฉันเฟียให้ อ่า ให้ฉันเฟียให้แบบ ให้ ให้ ให้เฉาไปเลย นี่ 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 จกพุง จกพุงเลย นี่ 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 กัด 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 จกพุงเลย นะ นะ มอง มองนก มองนก อะไร กลับบ้านไป หรือว่าจะเอา จะเอาค่าแรงอีก เอาค่าแรงไหม เอาค่าแรงปะ ฮะ วันนี้จะเอากลับบ้านไหมแมวเรียนอ่ะ เอาไหม ตาเขาเป็น ตาเขามีขีดตรงกลางเนี่ย ตานักล่าเลย น่ะ นี่ไง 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 เอ้ย จึ๊ก จึ๊ก มาเล่นเนี่ยชมหน่อย ชมหน่อย ชมจับหน่อย ชมจับหน่อย เมื่อก่อนห่วงเนื้อห่วงตัว ชมจับหน่อย ชมจับหน่อย ชมจุกโดนจกพุงเลย ชมโดนจกพุง ชมโดนจกพุงเลย อืม หาง ดุ้งดิ้ง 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 อืม อ่ะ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  แสดงว่าคันนะเด็ก ไม่ได้อาบน้ำ อาบน้ำไหม นะปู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 ปลู ปลู ปลูอะไรหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วนะ หมดแล้วไม่มีแล้ว ดูหางดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง ม้วนเป็นหนอนไอ้ม้วนเป็นไส้เดือนโดนขี้เถ้าเลย ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง ไงกลับบ้านปะ กลับบ้านนะอิ่มแล้วกลับบ้านไหม กลับบ้านปะบ้านเธอไปทางนี้แหละ นะ ไปแล้วไม่ต้องกลับมาแล้วนะวิจ่าเขาวิจ่าเขาขึ้นบนหลังคาหนีไปหมดแล้ว ไม่ต้องมาตาเอ๋เขาหรอก ถึงว่าสิ หรือว่าฉันมองเธอไม่เห็นฮะ อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอืมอืมอ่ะเอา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 กินกินกินกัดอ่ะกัดกัดอ่ะกัดกัดกัดสิ กัดสิ กัดเลยอ่ะ กัดอ่ะกัดสิ กัดอ่ะกัด ทำไมอ่ะ กัดสิอ่ะกัด เลิกเลิกกัดเลย อ่ะกัดอ่ะกัดอ่ะติดฟันติดฟันอ่ะกัดแล้วติดฟันอ่ะกัดแล้วติดฟันอ่ะติดฟัน <laughs> ติดฟันอ่ะติดฟัน <laughs> ติดฟันอ่ะติดฟันติดฟันติดฟันอ่ะติดฟันเฮ้ย <laughs> ติดฟันอ่ะติดฟันเลยติดฟันเลยถอนฟันเลยถอนฟันติดฟันเลยติดฟันเลย อืม ติดฟันเลยติดฟันเลยเอาติดฟันติดฟันติดฟันไม่อยากกัดเลย อืม รู้ยังรู้ยังอ่ะรู้ยังรู้ยังอ่ะ หมันเขี้ยว ถ้าเล่นแรงเดี๋ยวเขาจะเล่นแรงตอบ ไม่ควรเล่นแรง มันเล่นเบาๆหยอก ป๊ะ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  ชอบห้อยหลวงพ่อเหรียญ กลับบ้านปะ ฉันไม่ให้ไปเฝ้าวิจ่าฉันหรอก เธอต้องกลับบ้านเธอต้องกลับบ้าน เธอต้องกลับบ้านอายกเท้า นั่นแน่ จุ๊บ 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 โดนดึงคอแล้ว จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ เมื่อก่อนไปทำงานที่สตูดิโอเขาที่บริษัทเขาอะเขาจะเลี้ยงแมวชื่อสโนว์ กับกาฟิล กาฟิลก็สีส้มอย่างนี้แหละแต่เป็นแมว พันธุ์แบบ กาฟิลเลยอะ ใช่ไหม <laughs> มือไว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  <laughs> เล่นไปเล่นมาชักหมันเขี้ยว ไป อันนั้นแน่ไม่หลวงพ่อเหรียญแล้วไงไป ไปหลวงพ่อเหรียญคุ้มครองแล้วปะเออเออ ไปเขาเบื่อตัวเองแล้วปะ เดี๋ยวเขาจะไปดูวิจ๋ากินข้าว แล้วตัวเองกลับบ้านไปเลยเอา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  เออฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว ไม่ต้องโยยไม่ต้องโยยไม่ต้องโยยไม่ต้องไปทางนั้นเลยกลับบ้านเดี๋ยวขึ้นรั้วไปเลย อิ่มแล้ว เออไปส่งกลับบ้าน ไม่เอา ไม่เอา อ่ะ ไปกลับบ้าน กลับบ้านเลย อ่ะกลับบ้านนะ เออกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านไปข้างบนทางนี้เลย ไม่เอาไม่ต้องลง ไปทางนู้นกลับบ้านไปเลย เออกลับบ้านไปเลย ไม่เอาได้ยังไงเอาจิ เอาไปเลยกลับบ้านเลยไปบ้านเธอไปทางนู้น ไปกลับบ้านเลย ไม่ไงไม่เอาได้ยังไง กลับบ้านไปเลย ไม่ต้องไปหน้าบ้านเลยนะ ไม่ต้องไปหน้าบ้านเลยนะ ไม่เอา ไม่ลง <laughs> ไม่ลงฉันจะมาหนักนะคะเธอดูซิเธอจะกระโดดลงได้ยังไง ไปเลยกลับบ้านเร็ว ไปส้มกลับบ้านเลย ไปไปไปกลับบ้านเบื่อแล้ว แมวเลียก็กินแล้ว ไม่อะ ไม่อะ เออกลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปเลยนะ ไม่ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไร ไปเลยกลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปเลย ไปเลยไปนอนบ้านเลยกินอิ่มแล้วไปเลย เออ bye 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 กลับบ้าน bye bye กลับบ้าน งานไปแล้ว <sighs> ดูขนเต็มเลย โอ้ทั้งเสื้อทั้งเกง <laughs> ไปแล้ว ตอนเรียบร้อย หอม หอมฟู ดอกเลมอน ไปแล้วกลับบ้านหน่อยอ่ะ <laughs> ส้มกลับบ้านแล้ว <laughs> ส้มจับหน่อยกลับบ้านแล้วบายบาย